สำหรับการที่ใช้ Oppo Pad นะครับ ตัวนี้ Oppo Pad สาม Matte Display นะครับ ก็มีอัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุด ColorOS 16 มาเรียบร้อยนะครับ กับ Android 16 ด้วยนะครับ ส่วนตัว Oppo pad ห้า นะครับ รุ่น Wi-Fi แล้วก็รุ่น Cellular ก็มีจำหน่ายวันนี้วันแรกเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อลองดูในตะกร้าได้นะครับ เป็นตัวเลือกนะครับ Oppo pad สาม ซึ่งไม่น่าจะมีขายแล้วนะครับ แต่บางร้านอาจจะมีเพื่อลองเช็คดูนะครับ แต่ใครสนใจ Oppo pad ห้า ก็ลองดูได้นะครับ ในคลิปนี้มาแนะนำตัว ColorOS 16 นะครับ ก็เช็คอัปเดตตามปกติได้เลยนะครับ ขนาดไฟล์ก็เยอะพอสมควรนะครับ สองจุดเก้าสาม กิกะไบต์นะครับ ก็เน้นในส่วน เอ ไอ แล้วก็อย่างอื่นหลากหลายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าเช็คอัปเดตที่ Setting นะครับ ก็เลือกการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ เราก็จะเช็คแล้วก็ detect ขึ้นมานะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตามปกติได้เลยนะครับ นะครับ ดาวน์โหลดก็ใช้ Wi-Fi ที่เสถียรนิดนึงนะครับ การโหลดจะเร็วกว่าการติดตั้งนะครับ นะครับ เรากำลังดาวน์โหลดนะครับ นะครับ การดาวน์โหลดใช้เวลาไม่นานนะครับ ตัวนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กำลังติดตั้งนะครับ รายละเอียดเพื่อสามารถเช็คในตัวด้านขวาได้นะครับ มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็จะเป็นตัว Oppo เอ ไอ นะครับ แล้วก็ด้านดีไซน์ต่างๆนะครับ นี่ครับตัวส่วนควบคุมแบบเดิมนะครับเพื่อนก็ลองดูเป็นตัวอย่างไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ยังเป็น Color สิบห้า นะครับ เดี๋ยวลองดูหลังจากที่อัปเดตเสร็จนะครับ การติดตั้งจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ กลับเมื่อทำการดาวน์โหลดก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการรีสตาร์ทได้เลยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมเช็คแบตเตอรี่ด้วยนะครับนะครับแบตเตอรี่ต้องมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะชาร์จนะครับแบตเตอรี่ก็ต้องเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับ ก็แจ้งเตือนราคานี้นะครับกับตรงนี้ก็ชาร์จแบตที่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็กลับมาเช็คอัปเดตนะครับ ก็รีสตาร์ทได้ปกตินะครับก็รอสักครู่นะครับ นะครับ ก็ใช้เวลา ไม่นานนะครับในส่วนของการ รีสตาร์ทนะครับเพราะตัวนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ใช้ Oppo pad สาม นะครับก็ลอง เช็คดูนะอัปเดตนะครับ ส่วนใครอยากได้รุ่นใหม่ Oppo pad ห้า นะครับ มีสองรุ่นนะครับ Wi-Fi แล้วก็ รุ่น Cellular นะครับราคาต่างกัน ไม่เยอะนะครับแนะนำหากเพื่อนซื้อก็ตัว Cellular ไปเลยก็ได้นะครับ แต่หากใครต้องการประหยัดนิดนึงก็ ตัว Wi-Fi ก็น่าใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ เพราะบางคนใช้มือถือก็ปล่อยตัว Hotspot ก็ได้นะครับ นะครับตอนนี้รอรีบูตเข้าหน้าหลักของ ColorOS 16 แล้วก็ Android 16 นะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูนะครับ นะครับตัว ColorOS นะครับ นะครับกำลัง เพิ่มประสิทธิภาพของแอปนะครับ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อัปเดตเป็น ColorOS 16 เรียบร้อยนะครับ แอนิเมชันการชาร์จก็เปลี่ยนไปนะครับ นะครับตัวส่วนควบคุมนะครับ ก็เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ นะครับเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ นะครับ หน้าอัปเดตตัวหน้าเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ นะครับ Oppo เอ ไอ นะครับ ก็มีตัวเลือกนะครับ